สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน Time Frame เอช โฟร์ นะครับ Time Frame เอช โฟร์ เนาะ สิ่งที่มันได้ทำคือ Time Frame เอช โฟร์ เมื่อวานได้มีการกดตัวลงมาทำลายแนวรับในที่สุดถูกไหมครับ จากการ sideway ลงมาใช่ไหม แล้วก็มีการยกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงทำไส้กลับมาปิดเป็น doji จากนั้นเปิดแท่งใหม่มา ทำไส้เล็กๆนี้แท่งเดียว แล้วก็กดตัวลงไล่ชนรับแท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้ในที่สุดถูกไหมครับ แล้วก็มีการทำลายแนวรับได้ด้วย จากนั้นพอเราเห็นแล้วมันทำลายแนวรับได้ เราก็รู้แล้วว่าแนวรับได้ถูกทำลายแล้วกราฟพร้อมลงต่อ ถ้ามีการเปิดแท่งใหม่มาเห็นไหมครับ ได้ยกตัวขึ้นทำไส้ จังหวะนี้คือจังหวะที่เราจะ sell ได้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันทำไส้เพื่อที่จะกดตัวลงคือการเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้าน เห็นไหมครับ จากนั้นมันดึงไส้กลับแล้วก็กดตัวลงมาชน สี่พัน ต่อ ตอนที่มันได้กดตัวลงมาชน สี่พัน นะครับ มันได้กดตัวลงมาทำ low ที่ สามเก้าเจ็ดหนึ่งจุดห้าห้า ก่อนที่จะดึงไส้กลับมาปิดแท่งเทียนไว้ที่ สามเก้าแปดเก้าจุดเก้าสอง ถูกไหมครับ แล้วก็เปิดแท่งใหม่มา ได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้เคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้าน แต่ได้มีการเคลียร์ volume ฝั่ง sell จากการชน สี่พัน นะครับ ล่อ sell ด้วย แล้วก็ยกตัวขึ้นเคลียร์ไปสู่ไปที่ สี่ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งแปด ก่อนที่จะดึงไส้กลับมาแล้วก็ปิดเป็น doji ถูกไหมครับ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับ แนวรับจิตวิทยาหลักพันที่ สี่พัน เนี่ย ได้ถูกใช้เป็นสนามเด็กเล่นถูกไหม วิ่งไปวิ่งกลับมาหลายรอบแล้ว แปลว่าตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้ากราฟจะทุบหรือจะบินจากจุดนี้ ก็สามารถที่จะบินได้หนัก ทุบได้หนักเช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้คือมันล่อ มันล่อ sell สะสม volume ฝั่ง sell ใช่ไหมครับ แปลว่าตอนที่กราฟบินก็จะบินได้รุนแรงเหมือนกัน แต่ถ้าการที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้ มีแต่คนรอที่จะ buy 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 ถูกไหม เดี๋ยวกราฟก็จะต้องทุบต่อ เพราะมันใช้ สี่พัน เนี่ยวิ่งเล่นมา สี่ แท่งแล้วไม่หยุดเลยเห็นไหมครับ สี่ แท่งเนี่ยชน สี่พัน มาตลอดเนาะ ถ้าเราไปดูดีๆ ถ้าเราไปดูดีๆ แม้กระทั่งใน time frame เอ่อ เอ็ม วัน นะครับ เราจะเห็นเลยว่าแนวรับแนวต้านจิตวิทยาหลัก สี่พัน เนี่ย ถูกวิ่งไปวิ่งกลับหลายรอบแล้ว ถูกไหมครับ ล่อ buy ล่อ sell แล้วก็วิ่งกลับ ล่อ buy ล่อ sell แล้วก็วิ่งกลับ เห็นไหม เคลียร์แล้วก็กลับ เคลียร์แล้วก็กลับ เห็นไหมครับ ล่อ buy เห็นไหมครับ ตรงนี้ทุบลงมา ล่อ buy ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy จากนั้นยกตัวขึ้นล่อ sell ถูกไหม ล่อ sell แต่ไม่ได้เคลียร์หนัก แล้วก็กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ดูดีๆนะครับ กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหมครับ แล้วก็ยกตัวขึ้น sideway ขึ้น sideway ขึ้น sideway ขึ้น อันนี้คือการล่อ sell ละ sideway ขึ้น sideway ขึ้น แล้วก็เบรกขึ้นไป ล่อ sell แล้วก็ไม่ได้เป็นการบินเนาะ เป็นการ sideway ขึ้นเรื่อยๆ แล้วการ sideway แบบนี้คือเหมือนการที่ทำให้คนเชื่อว่ากราฟจะขึ้นต่อ สุดท้ายพอกราฟจะขึ้น มันก็จะทุบลงมาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เป็นการ sideway ลงแทน sideway ขึ้นล่อ sell แล้วก็กดตัวลงมา ถูกไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่มันบ่งบอกแล้วว่ากราฟเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น sideway ไปกลับเพื่อล่อทั้ง buy ทั้ง sell แล้วก็เคลียร์ล่อทั้ง buy ทั้ง sell แล้วก็เคลียร์ ตอนแรกล่อ buy กดลงกดตัวลงมาเคลียร์ถูกไหมครับ sideway ขึ้นไปล่อ sell กดตัวลงมาให้คน sell ดีใจ ถูกไหม ยกตัวขึ้น มีคน sell อีกแล้ว กดตัวลงมาคน sell ดีใจ ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านอาจจะมีคน sell หรือไม่ sell ไม่รู้ กดตัวลงมาคน sell ก็ดีใจ แต่ทีนี้พอคน sell เริ่มได้ใจปุ๊บกราฟมีการยกตัวขึ้นเบรกขึ้นไป เห็นไหมครับสองสามแท่งเนี่ยเบรกขึ้นไป เท่ากับว่าเบรกขึ้นไปเนี่ยก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell ไประดับหนึ่งถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ การเบรกขึ้นไปเนี่ยทำให้คน sell เชื่อว่ากราฟมันจะขึ้นแล้วก็กลัว จากนั้นก็จะปิดหรือไม่ก็ตั้ง เอส แอล ไว้แล้วแล้วก็โดน เอส แอล ถูกไหมครับ พอคน sell โดนโดน เอส แอล จากการที่มันเบรกขึ้นไปกราฟก็กลับลงมาใหม่ ถูกไหมครับ แล้วจังหวะที่กลับลงมาก็ล่อ buy ลงมาด้วย เห็นไหม ยกตัวขึ้นไปเหนือ สี่พัน แล้วก็กดตัวลงมาล่อ buy เนี่ย ล่อ buy ไปกลับนะครับ อันนี้ไม่ใช่การล่อ buy แบบอย่างเดียวหรือล่อ sell อย่างเดียวนะ การที่กราฟวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยคือการที่ล่อทั้ง buy ทั้ง sell ในระหว่างทางไปด้วย เพื่อที่จะเคลียร์ทั้งสองทางเลย เห็นไหมครับ พอล่อ buy ปุ๊บก็ทุบลงมา ทุบลงมาเล่น เอส แอล ไปแล้ว คน buy ก็ เอส แอล ถูกไหมครับ จากนั้นก็สร้างจุดกลับตัวใหม่แล้วก็ยกตัวขึ้นไปล่อ sell อีก แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell กดตัวลงมาล่อ buy แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy นะครับ ตอนนี้แนวรับแนวต้านจิตวิทยา สี่พัน เนี่ยใช้เป็นสนามเด็กเล่นจริงๆนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะออกออเดอร์จะไม่อยู่ที่ สี่พัน เราจะออกออกออเดอร์จากไหนครับ เราจะออกออเดอร์จากการที่กราฟมีการทุบนะครับ ถ้ามันยกตัวขึ้นไปแล้ว มันทุบลงมาชน สี่พัน โดยการที่มีการชนรับผ่านไส้ชนรับผ่านไส้ทำหาทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เราจะมารอ buy ที่ไส้ข้างล่าง เพราะถ้าเรา buy ต่ำกว่า สี่พัน ตอนนี้แล้วมันมีการสร้างจุดกลับตัวแล้วยกตัวขึ้นไปเหนือ สี่พัน เท่ากับว่าไม้เราก็จะได้เป็นไม้ที่ดี เพราะว่าถ้ามันยกตัวขึ้นไปเหนือ สี่พัน ถูกไหมครับ แล้วมันไปสร้างแนวรับอยู่เหนือ สี่พัน แล้วมันยกตัวขึ้นสร้างจุดกลับตัวอยู่เหนือ สี่พัน เท่ากับว่า ไม้เราที่ได้จากข้างล่างนั้นจะเป็นจะปลอดภัยเพราะอะไรครับ มันมีแนวรับที่อยู่สูงกว่า สี่พัน แปลว่าถ้ามันยกตัวขึ้นได้ทำลายต้านได้หลังจากการที่สร้างแนวรับ แปลว่าแนวรับนั้นจะแข็งแรง เท่ากับว่าไม้ที่อยู่ต่ำกว่าแนวรับนั้นจะเป็นไม้ที่ดีถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่แค่ต่ำกว่าแนวรับ สี่พัน มันอยู่ต่ำกว่าแนวรับจุดกลับตัวที่กราฟจะสร้างเหมือนกัน ถ้ากราฟมันยกตัวขึ้นไปได้เนาะ อันนี้คือมุมมองของการที่เราจะได้ไม้ต่ำกว่า สี่พัน ก็เช่นเดียวกันถ้าคิดว่ามันจะลงต่อ ถ้าเราจะ sell เราก็ต้องรอให้มันมีการชนต้านผ่านไส้ถูกไหมครับทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน แล้วเรา sell ถูกไหมครับ อย่างอย่างเงี้ย ชนต้าน ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วเราได้ไม้ sell ตรงนี้ ถูกไหมอ่าเราได้ไม้ sell ตรงนี้ จากนั้นถ้ามันสร้างจุดกลับตัวหรือมันดึงไส้กลับกดตัวลงมา ถูกไหมแล้วมันมาสร้างจุดกลับตัวตรงนี้อ่ามันมายกตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันมาสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ จากนั้นแล้วมันกดตัวลงมาทำลายแนวรับ เท่ากับว่าไม้ sell เราก็ปลอดภัย เพราะอะไรครับ เพราะว่าไม้ที่อยู่นะครับ ไม้ที่อยู่ต่ำกว่าจุดกลับตัวเนี่ยไอ้ไม้ที่อยู่สูงกว่าจุดกลับตัวตรงเนี้ย ไม้ sell จะอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ ไม้ sell ที่อยู่ตรงนี้จะเป็นไม้ sell ที่ปลอดภัย เพราะว่าอะไรครับ คุณ sell จากตรงนี้ถูกไหม กราฟกดตัวลงมา ยกตัวขึ้นเคลียร์ จากนั้นกดตัวลงต่อสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ เท่ากับจุดกลับตัวตรงนี้จะเป็นจุดกลับตัวที่ป้องกันไม้ sell ของคุณไม่ให้โดน ไม่ให้โดนเคลียร์ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้ากราฟจะยกตัวขึ้นเคลียร์ กราฟจะยกตัวขึ้นมาเคลียร์แค่ประมาณนี้ เคลียร์ถึงตรงนี้ แล้วก็อาจจะลง มันจะมันจะยากมากที่มันจะยกตัวขึ้นชนต้าน ไปหาไม้ sell คุณแล้วก็เคลียร์ เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมาขนาดนี้แล้วทำลายแนวรับได้แล้ว ไม้ sell ก็ตั้ง เอส แอล หน้าไม้ได้เลย เพราะว่าถ้ากราฟยกตัวขึ้นมันจะยกตัวขึ้นแค่ถึงประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็กดตัวลงต่อ นอกจากว่ามันจะสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ไปเลยแล้ว กดตัวลงไม่ถึงรับและยกตัวขึ้น ซึ่งถ้ามันกดตัวลงไม่ถึงรับสักทีไม่ยอมชนรับ แล้วทำท่าจะสร้างจุดกลับตัว เราก็ปิดกำไรไม้ sell ไปแล้วเรียบร้อย ถูกไหมครับ เพราะเราเห็นแล้วว่ากราฟกำลังจะกลับขึ้นมาหาเรา เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเล่น แต่ถ้าเกิดว่าเราถือไม้ sell อยู่แล้วกราฟกดตัวลงมาทำลายรับได้ ก็ยิ่งดีครับ ไปเอาไม้ sell เราปลอดภัยหนึ่งระดับ แล้วสุดท้ายแล้วถ้ากราฟยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้าน เราก็ถือได้ต่อ เพราะว่ามันเคลียร์ไม่ถึงต้านมันก็ต้องกดตัวลงต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามันยกมันยกตัวขึ้น ไม่ถึงต้านก็จริง แต่ถ้ามันกดตัวลงมาก็ไม่ยอมชนรับ แล้วก็ทำท่าจะขึ้นใหม่ แล้วก็มาทำลายต้านตรงนี้ เราก็แค่ปิดไม้ sell เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นมาแล้ว ก็แค่นั้นเอง เนาะ อันนี้คือสำหรับ time frame เอช วัน นะครับ แค่ดูคร่าวๆ เนาะ ส่วน time frame เอช วัน เราก็เห็นแล้วว่า กราฟเนี่ย มัน sideway ไปกลับแบบเนี้ย คือมันยังไม่มีวี่แววว่ามันจะปิวิ่งไปทางไหน เพราะว่า อย่างที่เราได้เห็นคือ มันสามารถที่จะยกเคลียร์ volume ฝั่งฝั่งไหนครับ เคลียร์ volume ฝั่ง sell อย่างละเอียดก่อนจากการที่ชนต้าน ชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านซึ่งเป็นต้านนี้ จากนั้นแล้วค่อยดึงไส้กลับแล้วกดตัวลงในที่สุดก็ได้ ซึ่งในระหว่างที่บินขึ้นไปขนาดนั้นก็จะล่อให้คน follow buy ไปในตัวด้วย แล้วจากนั้นพอมันทุบลงมา คนก็จะไล่ buy ที่แนวรับเหมือนกัน แล้วกราฟก็จะทุบลงมาอย่างต่อเนื่อง เนาะ ใน time frame เอช โฟร์ ก็อย่างที่บอกอย่างหนึ่งคือ time frame เอช โฟร์ ก็ยังสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ไม่ได้ เพราะว่าแท่งนี้แท่งเดียวเนี่ย มันมีทั้งสองอย่างคือยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell กดตัวลงชนรับล่อ buy ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ซึ่งเป็นรับจุดรับที่เป็นไส้ตรงนี้ เท่ากับว่าตรงนี้ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้ว แท่งนี้ก็กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วของ time frame เอช โฟร์ แปลว่าแท่งนี้แท่งเดียวนะครับ วิ่งจาก สี่ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ กดตัวลงมาที่ สามเก้าเจ็ดสาม เนี่ย เกือบเกือบ ห้าพัน จุดแล้ว เห็นไหมครับ แท่งนี้เห็นไหมเคลียร์ทั้งสองทางเลย ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy วิ่งแท่งเดียวอยู่ที่กับเกือบ ห้าพัน จุด แปลว่าต้องตอนนี้กราฟต้องการเคลียร์ทั้งสองฝั่งให้ได้ เพื่อที่ว่าจะได้ทุบหรือจะได้บิน แต่เราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ากราฟจะทุบหรือบินตอนไหน แต่ถ้าเรา buy ในระหว่างนี้ เรา buy ในระหว่าง sideway ทั้งที่ว่าเราไม่ไม่ได้รอให้มันมีการกดตัวลงก่อน เท่ากับว่าความเสี่ยงอยู่ที่เราตอนนี้เพราะว่าอะไรครับ เรา buy ในระหว่าง sideway ถ้ากราฟทุบ แล้วทุบได้ไกล เพราะว่าถ้ามันทุบลงมา มันทุบลงมาอีกรอบนึงก็ต้องกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้ การที่ตกกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้เท่ากับว่าไส้คือแนวรับอย่างหนึ่ง คนก็รอ buy ถ้าจุดนี้มีคนรอ buy กราฟก็ต้องทุบได้หนัก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ buy ในโซนนี้นะตอนนี้ เราจะไปเล่นต่อเมื่อมันมีการกดตัวลงมาชนรับ ถูกไหมครับ ชนรับ ผ่านไส้ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ รับไหนก็ได้ เราก็ค่อย buy เพื่อคาดหวังให้มันยกตัวขึ้นเคลียร์ให้เราเก็บกำไรก็ได้ หรือสร้างจุดกลับตัวแล้วยกตัวขึ้นชนต้าน เราก็จะมีไม้ buy ที่ถือ run trend ได้ถ้ามันจะขึ้นจริงๆ เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ราคาจะผ่านตรงนี้ไม่ผ่านตรงนี้เนาะผมอยากให้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ใช่ time frame day นะครับ แต่เป็น time frame week เห็นไหมครับ time frame week มีกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ ซึ่งตรงนี้การที่มันเนี่ยวิ่งลงมา สองสาม แท่งแล้วมันไม่ยอมผ่านเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าสามเหลี่ยมของ time frame week อยู่ณตรงนี้พอดี ซึ่งถ้ากราฟกดตัวลงมาไม่ยอมผ่าน อาจจะมีการสร้างจุดกลับตัวจากตรงนี้แล้วก็ยกตัวขึ้นไปก็ได้ หรืออาจจะยกตัวขึ้นไปเคลียร์ก่อน หรืออาจจะ sideway ในสามเหลี่ยมนี้ก่อนแล้วยกตัวขึ้นไปนะครับ แล้วตรงกลางของสามเหลี่ยมนี้ตอนนี้อยู่ที่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าศูนย์ราวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะ buy จากการที่มันลงมาเนี่ย ถ้า buy แล้วถ้ามันจะสร้างจุดกลับตัวขึ้นไปแปลว่าคาดหวัง สามารถคาดหวังกำไรได้ที่ตรงไหนครับ ที่ สี่หนึ่งห้าศูนย์ สี่หนึ่งสี่เก้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันมีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ที่ดี หรืออย่างน้อยสุดก็สมบูรณ์ เราก็สามารถที่จะรอให้มันย่อแล้วหาไม้ buy ได้ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันจะไม่ผ่านจริงๆ แปลว่ามันก็ต้องยกตัวขึ้นไปถึงตรงกลาง ตรงกลางนี้เท่ากับว่าเราสามารถทำกำไรอยู่ที่ราคาประมาณนี้ได้ แปลว่าเราสามารถถือ run trend ไม้จากราคาปัจจุบันไปถึงตรงนี้ได้ ถ้ามันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy แล้วให้คุณ buy ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วย ดูด้วยว่าสามเหลี่ยมตรงเนี้ย มันจะสามารถที่จะชนผ่านได้ไหม ถ้ามันไม่ชนมันยึกยักเนี่ยไม่ยอมผ่านสามเหลี่ยมเนี่ย แปลว่ากราฟอาจจะต้องเริ่ม sideway ในสามเหลี่ยมแล้ว ถ้ามันจะ sideway ในสามเหลี่ยมแปลว่าเราก็ต้องหาไม้ buy จากการเล่น ซึ่งก็ต้องดูว่าจุดกลับตัวฝั่ง buy ใน time frame เล็กเนี่ย อย่าง เอช โฟร์ จะสร้างสักทีหรือเปล่า ถ้ามันจะสร้างใน time frame เอช โฟร์ เป็นไปได้จริงๆแล้วมันควรที่จะกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ จากนั้นก็สร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นทำลายต้าน แล้วเปิดแท่งใหม่มาเราก็จะ buy นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ